สำหรับ คู่นี้นะครับ ก็เป็นวัดเบญนะครับได้เคลียร์ก่อนนะครับ บุกจากขวาไปซ้ายนะครับส่วนฝั่งของอิสลามครับบุกจากซ้ายไปขวาเอาแล้วก็เรียบ เรียบแล้วก็เรียบร้อยโอ้เปิดเกมมาวัดเบญนำก่อนนะหนึ่งศูนย์นำจากการยิงของหมายเลขสามครับผู้ทำประตู โอ้จะไม่ถึงหนึ่งนาทีครับนำไปแล้ว โดยต่อครับต้องขออภัยด้วยนะเรื่องไลฟ์สดนะเนี่ยครับแหม โอ้เนี่ยครับ ต้องขออภัยจริงๆนะเนี่ยครับไปกันต่อครับตอนนี้เสมอกันแล้วที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอิสลามมาตามติดบอลอยู่บอลที่หมายเจ็ดครับ ให้ซ้าย แล้วฉีดยาด้วยวันนี้ติดครับโตกลับมาลูกนี้ครับเอาแล้วครับจะไปเองแล้ววัดเบนดักได้วัดเบนใส่ขวาเรียบ เรียบ เรียบแล้วก็เรียบร้อยเป็นหมายเลขสิบครับผู้ทำประตูของวัดเบนนะครับ ใส่ขวาลูกนี้ครับโอ้ต้อง ใส่ด้วยขวาโอ้โหแล้วก็เอาเรียบ เรียบร้อยโอ้ปัดลูกนี้ปัดไม่ออกเลยกลายเป็นเข้าประตูครับ โอ้เรียบร้อยครับเสมอเลยครับ สองประตูต่อสอง เล่นมาครับ ป้องวัดยาวมาลูกนี้แล้วก็อิสลามดักได้แล้วมงแล้วก็โยกมาเข้าขวาใส่แล้วเรียบร้อย โอ้ต้องบอกว่าใส่ขวาด้วยความบ้าคลั่งเข้าประตูไปเลยครับ โอ้แล้วเป็นหมายเลขสามว่าผู้ทำประตูเนี่ยต้องบอกยิงลูกนี้เสียบเลยครับ หมดสิทธิ์เซฟว่าสำหรับผู้รักษาประตูเนี่ยครับแล้วก็ออกครับออกข้างครับ
หัวจะปวดนี่อ่ะ เออพี่ไม่บอกอ่ะ
เรียบ เรียบร้อยแล้วเป็นหมายเลขสิบเอ็ดครับ ทำประตูที่สี่แล้วเนี่ยครับแล้วทำประตูที่สองให้กับตัวเองครับสำหรับกัปตันครับหมายเลขสิบเอ็ดของอิสลามครับ โอ้ดับครับท่ายากกันเนี่ยครับ โอ้หมายเจ็บครับคง skill เริ่มมาแล้วเนี่ย แล้วก็ ตอนนี้เบียดอิสลามอิสลามแล้วลูกนี้จังหวะสุดท้ายนะครับเป็นฝั่งวัดเป็นคอมบอลมาแล้วปั๊มลูกนี้ที่บอลนะโอ้โหแข็งโป๊กแข็งโป๊กแล้วนี้จะไปแล้วก็ได้แล้ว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 เรียบ เรียบ เรียบแล้วก็เรียบร้อย ห้าประตูต่อสองครับ ออกข้างโอ้แล้วเล่นมา จ่ายออกขวามาลูกนี้ทำไงแล้วดึงจะล็อกลูกนี้แล้วไม่ผ่านนะตามมาปั๊มได้แล้วก็ให้มาสองสองโอ้ เรียบร้อยครับ หกประตูต่อสองจากการยิงของหมายเลขเจ็ด ออกข้างครับ ไปซ้ายมา แล้วปาดเสาสองนิ่มๆก็เรียบร้อยครับ เป็นหมายเลขสิบครับผู้ทำประตูครับ โอ้โหเจ็ดประตูต่อสองไปแล้วครับตอนนี้ ว่ามันยาว ติดครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันก็เป็นสามแต้มของอิสลามนะครับ กับเกมจบกันนะครับเดี๋ยวเราชมคู่ต่อไปได้เลยครับ